สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสปอยหัวเปิด ฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆได้ดูบอลนัดชิงหรือเปล่าดูดิโคตรสนุกเลยคุยเรื่องอะไรกันเนี่ย เอ้าเธอไม่ได้ดูเหรอดูก็แปลกแล้วฉันอยากไปคาราโอเกะวันก่อนเพิ่งไปมาไม่ใช่เหรอก็อยากไปอีกนี่นาถามทานากะสิจะไปเปล่าฉันไปอยู่แล้วไปจริงๆนะนี่นี่รู้ไหมคามิกิซังน่ะได้ข่าวกำลังกิ๊กกับซาซากิซังด้วยล่ะถามจริงชัวร์ใช่ไหมแต่จริงๆ เธอมีแฟนเป็นเด็กมหาลัยอยู่แล้วน่ะเป็นรุ่นพี่ที่จบไปเมื่อปีก่อนบ้าไปแล้วแบบนี้ก็พวกโลกสองใบสิภารกิจนี้กว่าจะผ่านมากูเล่นถึงตีสี่เลยนะมึงนี่สุดยอดจริงๆยามาตะคุง นายทำการบ้านเสร็จแล้วยังเหรอผมยังทำไม่เสร็จเลยเหรองั้นก็ทำเร็วๆนะพวกเรากลับกันก่อนนะเจอกันนะตื่นได้แล้ว คนอื่นเขากลับกันหมดแล้วตกใจเวอร์มาก ตื่นก็ดีแล้วไปกันเถอะดูสิฉันซื้อแหวนมาดูเหมาะกับเธอดีนะจริงๆมันสวยเพราะเธอเป็นคนใส่นี่แหละจริงเหรอขอบใจนะวันนี้เธอจะมาบ้านฉันไหมไม่อ่ะวันนี้แฟนฉันมาหาจริงๆวันนี้เป็นวันครบรอบน่ะฉันเลยว่าจะไปฉลองกันนายมีอะไรหรือเปล่าเปล่าครับพอดีผมจะไปตรงนู้นไม่ใช่มั้งฉันว่าแกมายืนดูกางเกงในคามิกิมากกว่าเปล่านะผมยังไม่ได้ดูเลยยังไม่ได้ดูก็แสดงว่าจะมาดูสินะไม่ใช่นะไปกันใหญ่แล้วเอาวิ่งหนีไปเลยแม่ครับพอดีผมลืมของไว้ที่ห้องเรียน กำลังกลับไปเอา วันนี้ผมกลับบ้านสายหน่อยนะครับอุ้ยเสียอารมณ์หมดเลยกลับดีกว่ากลับก่อนนะกลับดีๆล่ะพวกเธอกำลังจะทำอะไรกันเหรอกำลังจะมีอะไรกันน่ะ ฮะ จริงเหรอเพราะยามาดะคุงเลยนายต้องรับผิดชอบด้วยผมขอโทษนะพอดีผมมาเอาของนายมานี่เลย วางกระเป๋าก่อนสินายต้องรับผิดชอบที่มาขัดขวางฉันแล้วคามากิซังก็ได้สอนวิชารักให้กับยามาดะคุงไปหนึ่งชุดใหญ่ๆโทรมามีอะไรเหรอครับฉันกำลังรอเธออยู่เลยยามาดะคุงนั่งก่อนสิกินนี่ก่อนสิทำไมเธอมาคุยกับไอ้หมอนี่ แกชื่ออะไรวะไอ้ที่เจอวันก่อน นี่แกอยากเจ็บตัวใช่ไหมยูซิเกะอะไรเนี่ย เขาเพื่อนฉันนะนี่เธอมีอะไรกับมันแล้วใช่ไหมนี่นายพูดเรื่องอะไรเนี่ยมานี่เลยคามากิซังมาได้ไง เป็นยังไงบ้าง ฉันได้ยินมาว่า เธอขี่จักรยานไปชนหมามาเหรอ ไม่ใช่นะ ผมหักหลบทัน แล้วนี่เธอมาทำอะไรเหรอ ฉันรู้สึกไม่ดีเรื่องเมื่อวานน่ะ เลยจะมาขอโทษ มาขอโทษเหรอ เพื่อเป็นการไถ่โทษ เดี๋ยววันนี้ฉันจะบริการให้อย่างพิเศษเลย เดี๋ยวสิครับจะทำอะไรนะ แล้วคามิกิซังก็ได้ช่วยปลดปล่อยยามาตะคุง สบายตัวไปหนึ่งรอบเลยครับ ครับครับเดี๋ยวผมลงไปรับนะครับ ห้องนายน่ารักมากเลยนะ ชอบอ่าน anime ด้วยเหรอ ชอบเรื่องไหนที่สุดล่ะ ชอบเรื่องไดโนเสาร์นะครับ นั่งก่อนนะครับ ที่บอกว่าเดทคือมาเดทที่บ้านผมนี่เหรอครับ ใช่แล้ว เดทแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวผมเอาชามาให้นะครับ ไม่เป็นไรหรอก พอดีไม่ค่อยมีใครมาบ้านนะผมเลยทำตัวไม่ถูก ขอถามอะไรหน่อยครับ มีคนชอบเธอตั้งเยอะแยะทำไมถึงเลือกผมเหรอ ทำไมเหรอ ก็เพราะนายน่ารัก แล้วก็ตลกดี ฉันก็เลยอยากลองมีอะไรด้วยนะ หลังจากนั้น ฉันก็คิดถึงแต่นายมาตลอดเลย แล้วทั้งสองคนก็ได้บรรเลงเพลงรัก ฉากนี้กินเวลาไปเกือบชั่วโมงเลยครับ หลังจากที่ทั้งคู่เสร็จภารกิจ ผมมีชุดหนึ่งอยากให้เธอใส่ ได้สิ เธอใส่ชุดนี้แล้วสวยเซ็กซี่มากเลยนะ แล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันสร้างความสุขกันทั้งวัน แล้วหนังก็ตัดจบ รับชมกันจบแล้ว ฝากกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ